สบายดีพี่น้องวันนี้เรากำลังมาเบิ่งหลังจากคอบดาดแล้วก็มาเบิง่งอ่านมูคบเคยพี่น้องกำลังจัดกำลังขูดสบายดีป้าอ้ยบัวเขาป้าพี่น้องขึ้นมาขูดค่าขูดเน่แค่นี้นะเฮะ้อ่อุน้ออืมอันนี้คือมูคบเคยเด้อพี่น้องเอย้ยกำลังขูดขูดโคน้นแมนบอดีดอืม ปาดคาวลาพี่น้องเนื้อโบเมนเนื้อนางแม้วพิษ <c oughs> <c oughs> สี่คนเหตุพี่น้องเอ้ยคือชาตชิขักแต่ปาดกอบพี่น้องเอ้ยเบิ่งอ่ะเดีพี่น้อง,เ,ง,ออองเออที่ต้มน,น,น้ำใบว้นนะแม่นันอันมะลวกอันนี้นี่บอ,อ อันนี้คือม,มูขอบเคยเด้อพี่น้องเอ้ยอันคือสิวาจังเด้พี่น้องงานบ่าวดาวพี่น้องเอ้ยมาขอเมียให้บ่าวดาวเนาะอืมซอยกันเห็ดซอยกันคู่พี่น้อง ซอยกันทูพี่น้องเอ้ยโมลาาแถวพี่น้องเบิ่งโซหนาคนแรกกระขาเนี่ยเมื่อแล้วเมื่อแล้วบ่เอออันนี้พวกขั้วเหมืนเนาะอืมอันนี้พวกขั้วพี่น้อง ผู้ขาน่ะเมื่อ้วพี่น้องเอ้ยเอาเลยนะเาก็ได้าเาะตัวนี้ช่ไหมตั้แน่นลูกมาตามแ้วอันนี้ก็ได้พอ,ย,พอย,ย่งเมื่อท่านเหตุยังเล่ยซ้ำ ชิโนกมอได้พี่น้องมานี้นะยกหมอพี่น้องเลยซอยกันห้ามอืมเอาชุ้มคื้นมานี้ชุ้มพื้นพี่น้องกระหามโมโลงไปใส่พี่น้องเลยพี่น้อง,องควรใช้วิจารณญาณในการรับชมในเด้อพี่น้องเด้อ มันคลิปนี้ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องอันนี้คือหมูพี่น้องหมูหมูครอบเคเยพี่น้องเอ้ยเซเวียร์แกเพิ่งเคยเห็นนี่แหละครอบเคยอย่างใดพี่น้องเพราะฮาก็บม่เคยเห็นจกเถื่อนนะพี่น้องนะนเนาะอ นี่คือวิธีจัดการพี่น้องเผาอ้าวเ,าเคียงเบาออกก่อนนะเจ้ากันเเคียงออกก่อนอ,ออกรถเคียงนะออกรถเคียงนึ่งมันห่อนเดระวังดู้ใครดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่ผูกก้ามบึกๆอยู่พี่น้องมือซันนี่มือซันนี่บะยากพี่น้องก้ามบึกๆอยู่ก้ามใหญ่อยู่ เสน่จับแกงหลดมือหน้าแก้ามดีเบ่งกล้ามแล้วพี่น้องปิดบัดบัดอยู่พี่น้องเลยแก้ามกลางคืนดีกลางเวรแล้วม่นมีกล้ามบ่จำร่างเผาพี่น้องเผาแล้วกระซิคัู่หรอวะเนาะ กูว่าครก็มีสามสี่คนนี่บอกลมกะแหงแจงได้พี่น้องฟื้นกระโดดในนออไอ้หนึ่งพี่น้องเอ้ยฟื้นกระโดดบ่ใหญ่พี่น้องพอดีกับมือพอดีกับมู เฮาหุบชสยโพไซพี่น้องโห่ว่าชิบะอูดกันระเบิดีตายแล้วปะนี่มันสิบะแม่นันนูอะไรเล่ยมันมันสิบะแม่นันเผาหมูอะไค่อยว่าอันนี้เผาคนเผาคนก่อนหมูอะไรเนี่ย โอ้ยเรื่องอบห้อยพี่น้องเอ้ยคูณพิจปาดฏิยังนี้เรื่องอ,หอ,อ,งอบองอองอห้อยเลยพี่น้องคือเรื่องกินเรื่องกินเรื่องมากพี่น้องคือเรื่องเฮดิปเปตฟืช <laughs> นเอาบารายก็เลยใส่หนาแทนพี่น้องเอ้ย ใช้ยาในการลันเเพวพี่น้องเเพวขนจับจูดพี่น้องเอ้ยพวกแม่ยังจับจูดพูดโอ้โหทีมใส่ทีมใส่พูนทีม่มาลวกจะคล้องและคะแนนนี้ก็ได้โอ้พี่น้องม,มันเลื้ยงแล้วมันเป็นจะแทบแล้ว อันเยโอล้วมับงอมันจับนไแหละไปคูณแล้วไปเบิ่งหัวนั่งจะไงอ๋อพี่น้องคือเป็นจากสี่ไปดนหกอันนี้ร่มควันเราว่าเบินเท้าบกอันนี้ร่มควันเนาะ อันนี้คือการลมควันพี่น้องเอ้ยยามเม่นพาวดูไหอ้หามระปุนาตัวฉีกบ่ไล้นางมานนะนางมันฉีกไปาละหนาได้เวลาพี่ดองได้เวลาจัดการพี่ดองเอ้ยปฏิเสธจนีนะ พ่อเรื่องกินละมัแต่ได้พี่น้องเลยเอาหามีดมีนะเอาหามีดหาพระอะไรพี่น้องมื่อกี้มาจัดการพี่น้องเลยชมแลพี่น้องมูดจอมาชัาแเป็นมูเนี่ยพี่น้องมีตันุ่มเบาพี่น้องเลยอืแล้วแต่ทั้งนสิเสัุทำ เดี o, anyway. ๋ยวเอาไม้ให้ยังเอาไม้ให้ยังใบอันนี้นะมาทูมาทูบอกเออเอาใบเอาใบพุ่มสิคายมาทูพี่น้องใบตะไคร์มาทูให้มันเกี้ยงพี่น้องเลยเอออะไรยังอื่นทูกระเกี้ยงบอกเออตะเนียนหอมก็เลยเอาตจะนีทูเนาะ ใส่เความหอมโบราณสมันม mm ึงเห็ดมาเลยอือเห็ดแค่แม่ไม่เท่าหลยกระมันกระสิหอมอยู่บุปเจ้าขึ้นเนาะเห็นว่ากระไรเนี่ยมันหอมอยู่ในตะไคร้อะไรโอ้เชือดพี่น้องเชือดอะไรก็มาช่ำเละบุ๊มเนเชือดไหมว่าพิษว่าถือพี่น้องเอ้ยเอาอะไรก็มาช่ำเละพี่น้อง

คือว่าเปตยาอันเทคือเปตยาอันเทอันนี้เปตยาพี่นออ้องอ้าวคือป่าตั้งออกนอนี่เ,อ,อ,เ,เอาเบิาา้งพี่น้องโบเคยเห็นเกษตรเบิ้งมื่อนี่แหละออกอย่างไรงั้นออกอย่างไรไม่ได้ไอโบเคยเบิ้งก็มาเบิ้งอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่แเซ่อเอ้ยข้าก็เบิ้งมื่อนี่แหละ ตั้งแต่กเกิดมาเดี๋ยวนี้หาก,กินด,ดิี่การขาักก้วโม่พูดโอ้เออเนาะแนวนี้เขาอีกแนวน,นี้เนาะพวกผู้ชายน,านี่มีแต่จัดการเดี๋ยวนี้หันพวกคนยิ่งบอกเฮ็ดข่าวในข้อพวกไม่ยิ่งเหมือนบอก กูใชาในคือขั้วหายอย่างเดียวตาดนังออกเนาะ เนี่ยมันสิลายอยู่บ่มลายเปมูนี่มูายบ่คือมูบ่คือมูเนื้อเนาะมูเนื้ออันลายอันมูมาไลมูเหนื้อยกับมูอันนี้ตัวได้กินแซ่บมูนี้กินแซ่บเป็นบ่มูนี้แซ่บก้อนเป็นบ่โอ้มือเข่าพูดนะปวดมือนอนบ่ายพ่ออยู่ฟองผม ตายแล้วไปเข้าคลิปคอยเบิดเลยขอโทษขอขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเลยเพราว่ากูบาดหัวปะมันสู้จังกิน ุูกจะกินนะตัวเขาเอาให้ตัวฉินกินได้ปุ๋ยกินเ้อ,อเอ้าใช่ไหมน้ำมันหอมคัมบอนน้ำมันคือการครัวเลยพี่นอ้องโอเคพี่นอ้องเออคลิปนี้กาพากรเบิ่งเป็นครัวหมูพี่นอ้องเออเป็นอะไรก,กระเบิ่องอันนี้นะพี่นอ้องคลิปน่าเจอกันพี่น้องกินนี่ไปก่อนผิดพลาดตัวใดขอโทษขออภยัยเนาะเกียกับคำว่าคำจ,าจออ่ายจะถือเยาวายจะสาจะคว่ำเด้อพี่น้อง อันนี้คารพาเบิ่งเพิ่นคั่วหมูอ่าหมูหยังก็เคยเนนี่นะฮะลืิ่มสร้างไหมมูครอบเคยพี่น้องอืมคั่วหมูครอบเคยเนาะคลิปหนา้าเจอก,กันพี่น้องคลิปนี้ไปก่อนเนาะตั้งใจฝากเป็นก,านาก,ก,กําลังใจให้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามให้แน่เนาะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดี